นะเปิดปิดแก๊สที่มีเกไหม
อ๋อ เป็นวาล์วรุ่นนี้ค่ะเจ๊
อ๋อ
เป็นวาล์วรุ่นนี้คือมันมีเกจวัดแรงดันในถังแก๊สนะคะ บอกได้คร่าวๆว่าแรงดันในถังแก๊สมีอยู่ประมาณเท่าไหร่ ตัวนี้เป็น safety คือเวลาใส่แก๊สแตกใส่แก๊สหลุดแก๊สจะตัด เดี๋ยวหนูจะทำให้เจ๊ดูว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่าแก๊สใกล้หมดถังหรือเปล่าด้วยการใช้วาล์วรุ่นนี้ คุณเอาไปใช้กับเตาบ้านใช่ไหม
จ้าต่อบ้าน
เตาบ้านเนี่ยเตาครัวเรือนป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
ใช่
อ่ะมาเดี๋ยววา test ให้คุณดู หมุนวาล์วเข้าถังเสร็จแล้วเจ๊เปิดวาล์วถังแก๊สค่ะ แล้วเจ๊กดปุ่มค่ะ กดปุ่ม safety
อ่า
น้ำแก๊สมันจะเหมือนในการนับถอยหลังอ่ะ มันจะล่นล่นลงมา ถ้าเกตกเลขศูนย์นั่นคือแก๊สหมดถัง นะคะ อันนี้คือมันล่นลงมาเหลือระดับนี้แปลว่าใกล้แล้วล่ะ ถังไปเนี้ยแก๊สใกล้หมดถังแล้วเพราะว่ามันเกใกล้ใกล้มาเลขศูนย์แล้วเนาะ
จ้า
พอเราใช้ไป1อาทิตย์2วัน4เดือน5เดือนเกจะตกลงมาเรื่อยๆเหมือนในการนับถอยหลัง ถ้าเกตกเลขศูนย์นั่นคือแก๊สหมดถังนะคะ มันก็มีทำให้เราใช้แก๊สอย่างคุ้มค่าเนาะในการใช้งานของถังแก๊ส ใช้ได้แบบประโยชน์สูงสุดคุ้มค่ากับการจ่ายเงิน นะคะ โอเค ใช้งานเป็นหรือยัง
เป็นแล้ว
เป็นแล้วโอเค